อันนี้กูเคยเล่นแล้ว
แต่กูไม่เคยเล่นนะ
ไม่ทำไมมัน
ไหนลองดู
คุณวะเหมือน
อาจจะยังไม่เคยอาจจะ
ไม่เคยเล่น
อาจจะยังไม่
คำเดียวสตันเลยกูเคยเล่นแล้ว
เออว่ะกูเคยเล่นแล้ว
มึงไม่เคยเล่นมึงไม่เคยเล่นโฟเฮ้ย
เคยเล่นกันแล้วใช่ปะ
มึงเคยกับใครโฟเคยกับใครก่อน
อยากข้างหน้ามัน มีผี
ไม่มีไม่มี
เนี่ยข้างหน้ามีนี่ไง
ไม่มีไม่มีไม่เห็นนี่
ก็อยู่กับกูไง
ไหนวะผีเนี่ยผีไหนเอาหลักฐานหลักฐาน
ตามปะ
ไม่มันไม่ตามเราว่ะ
ไม่ตาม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 พวกมึง
ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้
อุ้ยฉันได้
เอ้าไปไหนอะไม่เอาตรงนี้
เจอเซียนความเร็วอ่ะ
ไม่พวกมึงอะอยู่ไหน
สิ่งความเร็วเนี่ย
อยู่แรกๆเลยอะ
เร็วจัดเร็วจัด
ตัวไร
เมื่อกี้กูหาอยู่แล้วมึงก็ล่อมา
ใช่เหรอโอ้โหเฮียพลาดเลย <laughs> เมกุมิอยู่นี่แบบ
ใจหมดเลยแล้วพี่จะเปิดประตูทำไมเนี่ย
กดย่อตรงนี้
ต้องไงต่อ
เข้ามา
เออ
มึงเดินไปทำไมตรงนั้นน่ะ
มันไม่มา
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ขี้แงงู
มีอะไรบ้าง
หมอมาแล้ว
ไปไกลๆอันนี้คิวของกูคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดในช่องแล้วต่อจากคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะ เพราะว่าคนตัดคลิปยังไม่ได้นอนคลิปอาจจะเว้นช่วงไว้สัก4วันต่อ1คลิปได้โปรดเข้าใจพยาบาลด้วย
มือปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เขาก็ตายหมดเลยเย่
กิจไอ้กิจมึงเจออะไรที่มันแบบสามารถหาได้ปะ
หาได้อะไรรู้หาได้หลายอย่างนะ
อะไรโอ้คนหน้าเหี้ยมึงคนหน้าเหี้ยเลย
ฝากด้วยเออฝากด้วย
เออมึงก็ได้พอๆกันเลยไอ้กิจเนี่ยก็เหี้ยได้
ฝากด้วยฝากด้วย
โย่แรมาหาแล้วเว้ย
โอ้
ว่าไง
ไม่เป็นไร
เรียกมโหฬารการมาดิไอ้สัตว์
โอเค
มาแล้วมโหฬารการมาแล้วจ้ะ
มึงเจอมโหฬาร
มันไปแล้วทารามันไปแล้วทารา
นี่
เฮียไอ้เฮีย
หืม
ต้องขังผีไว้นะ
เลยขอบคุณนะ
ตอนแรกกูขังไว้แล้วใครไปเปิดไอ้เหี้ย
ขังผีดิ
มันเปิดเองผีเปิดได้
เปิดเปิดได้เปิดได้
ไอ้กูอะไรโฟมึงอะไอ้เหี้ยกูจำได้เลยหน้าแม่งติดตากูอยู่เลยว่ามึงเปิดประตูไอ้เหี้ย
มันเปิดได้
เอ๋ไม่มีเปิดประตูได้จริงโเมื่อกี้ใครวะ
ยีนี่ไงไอ้วอ
โอ้เหี้ย
ไหนผีมันจะไปวะกูอยากไปตรวจสอบฝั่งนู้นนะ
มันไปนานแล้ว
มันไปแล้ว
ไม่มันไปทางซ้ายกูอยากไปทางซ้าย
ไปดิ
ไป
มันไม่อยู่ทางซ้ายเหรอวะ
ไป
มันไม่ได้อยู่
ชิว
นั่นเหรอ
มันอยู่ขวา
ขวาพ่อมึงไงเหี้ยขวาเหี้ยอะไรกิน
โทจิฟูจิแล้ว
เฮ้ยโทจิโทจิโทจิ
โทจิฟูจิแล้ว
เฮ้ยโทจิโท ดูอะไรเหรอเมื่อกี้ รู้เรื่องหายต่อหน้ากูเลย
อยู่ได้อยู่เว้ย
A few moments later.
โอเคเปิดห้องโซนใหม่ได้แล้ว
ว้าว
โซนนี้มีผีระวังด้วย
ไม่เจอแผน
เราต้องไปหาของคนเนี่ย แต่พอมันเขียนว่าโซนเนี่ยมันเปิดทุกโซนแล้วมั้ง
โซนเหลือง
ที่กูมาดูใน
รีตัวมาได้เลย
ผีมันอยู่ตรงเนี้ย
ตรงกูนี่แหละมันลากูแล้วอ้ายเท่ากันเย็ดแม่ เจอเฟืองยัง
A few moments later.
หมดไปหมดแล้วไม่ใช่หรอ
กูเห็นมันขึ้นแค่สองอันเองอ่ะ
มามันเห็นกู โอ้
ไปไหนอะ
ว้ามาเร็ว
เอ๊ะทำไมแบบนี้มันคุ้นๆจังเลย
อะไรเนี่ยพวกมึงทุกคนเคยเล่นกันทุกแมปเลยป่ะเนี่ยทำไมกูไม่คุ้นอยู่คนเดียวแต่คุ้นอยู่หลายคนฮั่นแน่งงไปดิ สัก
ทอง โอ้
นี่ไอ้โฟนี่ประตูแบบนี้
โอ้ยได้เยอะเลย
หลังมึงอ่ะเอิร์ธ
มีช่องแอร์
เอ้ยว้า
อยู่ไหนกันวะ
ทอง
เย้ไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยตรงนั้นมีทองไปเก็บ
เอาทุกคน
ไอ้โฟเพื่อนมึงอ่ะโฟ
พี่จะเก็บแต่ทองไม่ได้นะ
เอ้ย
มาดิ
เหี้ยนึกว่าผีตัวดำๆอ่ะ
มึงรู้จักเขาไหม อ้าว ไม่รู้จัก แล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหน
อยู่สักที่หนึ่ง
อยู่ใน stage
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นหน้าอะไรขาวๆเมื่อกี้
เออ
ไม่มีมา
ไอเอิร์ธ
เดี๋ยวตาม
ตาฝาดไปเองเลย
เนี่ยโฟเราก็ไปดูข้างหลังกันเลยสัตว์
A few minutes later.
จะเปิด
ทุกคนเราไปฝั่งตรงข้ามกันกูเห็นทองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไอโฟเก็บทองเก็บทองไอโฟ
ไม่เก็บไอสัตว์
ไอ้เฮียนี่มันหิวเงินไอ้เฮีย
ไปเล่นไทคูนไหม
อุ้ยเหี้ยผีแม่งโผล่ต่อหน้ากูเลยโคตรน่า
ทอง เก็บให้ไงเก็บให้ไงเผื่อทุกคนไม่เห็น อะไรอ่ะ
อ้าว กูโดนแล้ว
เสื้อพี่ไปไหน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่เดินแล้วขอบกันไอ้เหี้ย
เดินล้อขอบไม่ได้
คือมันไปไม่ได้เว้ย
เดินล้อขอบ
ประเด็น
เห็นในโฟน
โอ้ย
อุ้ยเพชร
ดูใจดูใจแล้ว
เก็บเพชรเดี๋ยวนี้ว่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะกูนึกว่าผีไอ้สัตว์กูจะวิ่งอย่างเดียวเลย
ตกใจไม่นานไอ้เหี้ยแม่งเร็วเกิน
ทาระ
ไอ้คนทำไมตัวเปลี่ยน skin นะ
ทำไมตัวไอโฟนมันแบบเปลี่ยนบ่อยมากเลยไอ้เหี้ย
หาเงิน
คืออะไรวะ
เอ๊ะเก็บ
ตัวมึงอะมันชอบเปลี่ยน skin อะ
เจอกู
เอาวิ่งได้
เราว่าเราจะเจอปะ
แน่นอนอ่ะ
เขาวงกตหรือไงวะ
พิสูจน์อย่างเดียว กูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
โอ้ยเหี้ยตัว
ติดอะไร
กดหยุดย่อมัน
เออ
ไม่มีใครรู้
เหี้ย
เอาเวลาที่มาได้มา เอาไปขอ
กดคลิกได้
คนที่เขาจริงจัง
จะแอบ
ขาไร
ทำไมชุดไอโฟหายอ่ะ
เออ
แบน
เสียงเหมือนจะมีไอ้ด้วยว่ะ
จุดเดินแบนอะไรตอนนี้เนี่ย
จุดเดินแบน
ไม่ก่อนที่เธอ
พี่มันขยับได้อ่ะ
อะไรวะโดนหมดเลย
กูอยู่ข้างในนะกูอยู่ข้างในนะ
เออกูก็อยู่ข้างใน
กูเพิ่งเกิดกูก็โดนเหรอเนี่ยเอ้า
ไม่รู้ดิมันพุ่งเข้ามาเลย
ชอบเลยไอ้เหี้ยกูอยู่อย่างเนี้ยกูอยู่ตรงเนี้ย
มาแล้วไอสัตว์เลี้ยว
ทารา
ได้โดน
ข้างในสุดอะแค่นั้นอะกูอยู่ข้างในเลยอะแบบไม่เอาแล้วอะกูอยู่ข้างในเลยอะแบบไม่เอาแล้วอะ
ไงล่ะ
สะดุ้ง
ไป
มัน
เดินไกลนะเอิร์ธอย่าพลาดนะเว้ย
อ๋อ
สัตว์เอิร์ธ
มันต้องอยู่ห่าง
แล้วค่อยๆตกเลยนะประเด็นไหนอะไม่ได้ตกทีเดียวอะค่อยๆตกอะ
ไอเอิร์ธแย่แล้วว่ะ
มึงก็ตายเหรอ
ๆทาราไปไหน
มันมา
มาเลย
เวลามึงโดดมึงต้องรีบโดดนะเว้ยเอิร์ธ
เออ
เล่นวันนี้ผ่านพรุ่งนี้
กูยังไม่ผ่านไอ้ที่นั่นเลย
ต้องหลบในสุดๆเลยอ่ะแบบโผล่แม้แต่นิดอ่ะ
เอ้ยนี่อันนี้ก่อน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 ลืมเกือบไปเกือบไป
จะมาเหรอ
พวกเขานั้น
โอเคจบแล้วไอสัตว์
คิว